ต้นตะไคร้หอมไล่ยุง วิธีปลูกแล้วก็แนวคิด สิบ ข้อนะครับ แบบชัดๆกันเลยว่าเป็นอย่างไรบ้าง จากประสบการณ์ของเรา สาม ปีที่ผ่านมา ข้อที่หนึ่งครับ ต้นตะไคร้หอมไล่ยุง เขาชื่อว่าซิโตรเนล่านะครับ ไม่ใช่ตะไคร้บ้านที่ชื่อว่าเลมอนกราส ย้ำนะครับว่าต้นจะสีชมพูแบบนี้ นี่คือข้อที่หนึ่งครับ มีหลายท่านมากๆที่เข้าใจผิดว่าต้นตะไคร้บ้านนำมาไล่ยุง สามารถไล่ยุงได้ครับ แต่ไม่ได้ดีเท่าต้นตะไคร้หอม และต้นตะไคร้หอมจริงๆ ต้องมีลำต้นสีชมพูม่วงอย่างนี้ แล้วก็ใช้ใบนะครับในการไล่ยุง พอดีชุดที่เห็นนี่คือผมทำแพ็คส่งลูกค้านะครับ จริงๆแล้ววิธีการปลูกที่ดีก็คือสามารถนำตัวส่วนต้นนะครับไปปลูก แต่ส่วนที่ไล่ยุงจริงๆ ไม่ใช่ส่วนที่โคนต้นครับ นี่คือข้อที่สองครับ เราใช้ส่วนใบในการกลั่นเป็นน้ำมันตะไคร้หอม ข้อที่สองนะครับ เราใช้ส่วนใบครับ ส่วนต้นเนี่ยผมมักจะนำมาปักชำนะครับ ดังนั้นครับ ข้อที่สามก็คือว่าเทคนิคในการปลูกต้นตะไคร้หอมให้ได้เป็นต้นที่แข็งแรง ทางไร่ห้าดาวจะใช้วิธีการเพาะชำก่อน ถ้าใครมีน้ำเยอะนะครับ สามารถปลูกลงแปลงได้เลย แปลงละ สองถึงสาม กิ่งนะครับ แต่ที่ไร่ห้าดาวเนี่ยเรามีน้ำไม่มากครับ เราจึงปลูกรวมกันก่อน เป็นระยะเวลาประมาณ สอง เดือนนะครับ อยู่ในถุงชำที่อยู่รวมกันอย่างนี้ นี่คือเคล็ดลับข้อที่สามของเราครับ ก็คือปลูกลงถุงชำก่อน แล้วก็ข้อที่สี่ ผมเองไม่ได้ส่งไปที่ไหนเลยนะครับ แปรรูปเองทั้งหมด นี่เป็นเคล็ดลับพิเศษครับ คือถ้าอยากได้กำไรบ้างนะครับ เราส่งเข้าโรงงานไม่คุ้มค่าครับ แล้วก็ต่อมาครับ เทคนิคการปลูกข้อที่ห้าก็คือเมื่ออายุประมาณ สอง เดือน ต้นก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้มีบางต้นก็ สอง เดือนกว่าเกือบ สาม เดือน แต่ปกติผมจะใช้ต้นอายุประมาณ สอง เดือนนะครับ ที่โอกาสรอดสูงมาก นำต้นที่อายุ สอง เดือนเนี่ยมาปลูกลงแปลง เดี๋ยวจะมาดูว่าวิธีการทำระบบน้ำเฉพาะของไร่ห้าดาวนะครับ ถ้าท่านอื่นมีไอเดียดีๆก็ต่อยอดได้เลย ตัวระบบน้ำเราใช้วิธีการที่เรียกว่าเทปน้ำพุ่ง ซึ่งจะมีราคาค่อนข้างประหยัดครับ แล้วก็ในช่วงของตัวช่วงใบของต้นตะไคร้หอมก็จะมาคลุมตัวเทปน้ำพุ่งเมื่อเขาโตนะครับ ทำให้เทปน้ำพุ่งเนี่ยอายุการใช้งานค่อนข้างยาวนาน นี่คือจุดพิเศษข้อหนึ่ง แล้วก็ในส่วนของปลายสามารถใช้ท่อเล็กๆนะครับ หรือใช้ลวดอย่างนี้ก็ได้ครับ มาม้วนปิดไว้นะครับ หมุนปิดไว้ไม่ให้น้ำมันหลุดออกไป นี่คือเทคนิคการใช้ระบบน้ำนะครับ เป็นข้อที่หก เราใช้ระบบเทปน้ำพุ่งครับ นี่คือเทปน้ำพุ่ง นี่คือผมทำเมื่อช่วงก่อนหน้าฝนในเดือนพฤษภาคมนะครับ เดี๋ยวมีวิดีโอให้ดูช่วงท้ายด้วยว่าณเดือนพฤศจิกาหรือครบหกเดือนเนี่ยสภาพเป็นอย่างไรนะครับ นี่คือเราปลูกในช่วงพฤษภาก่อนที่ฝนจะเริ่มตกนะครับ เป็นเทคนิคง่ายๆ พูดง่ายๆว่าปลูกแล้วก็จะดูแลได้น้อยมากเลยครับ คือปล่อยปล่อยได้เลย <laughs> สบายๆเลยนะครับ แล้วก็ต้นตะไคร้หอมอายุสองเดือนก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นนะครับ ข้อที่เจ็ดก็คือ ปลูกในช่วง ก่อนฤดูฝนจะดีที่สุด ถ้ามีน้ำเยอะปลูกช่วงไหนก็ได้นะครับ เพราะเขาปลูกง่ายครับ แต่สำหรับเราเองเนี่ย ผมเองไม่ได้อยู่นอนค้างประจำที่ไร่ห้าดาว พูดง่ายๆว่า สภาพของการทำงานแต่ละคนไม่เหมือนกันครับ อย่าไปเหมาว่าทุกคนต้องเหมือนเรานะครับ คนที่ไม่ได้อยู่ค้างมา สิบ วันที เจ็ด วันที หรือบางครั้ง สิบห้า วันมาที่สวนหนึ่งครั้งอย่างผมเนี่ย การปลูกแบบ ให้ฟ้าฝนช่วยจะได้ประโยชน์มาก ดังนั้นครับ ข้อที่เจ็ดก็คือปลูกในช่วง ก่อนฤดูฝน ถ้าเกิดฝนขาดเราก็สามารถใช้ตัวระบบน้ำที่เราทำไว้เป็นเทน้ำพุ่งเนี่ยช่วยได้ นี่คือเทคนิคข้อที่เจ็ดนะครับ ง่ายๆครับ เตรียมตัวแล้วก็ถ้าน้ำพอปลูกได้ทุกช่วง ไม่พอเราปลูกช่วงก่อนหน้าฝน เดี๋ยวในช่วงปลายๆปีเดี๋ยวผมก็จะเตรียมตัว ขยายพันธุ์เพาะไว้อีกแล้ว แล้วก็พอเข้าช่วงต้นฤดูฝนนะครับ ผมก็จะนำไปปลูกอีกรุ่นรุ่นต่อไป นี่คือต้นพันธุ์ที่เราเตรียมไว้นะครับสำหรับแปลงปลูก แปลงปลูกในรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นของปีที่สามแล้ว หมายความว่าผมทดลองมา สาม สี่ สาม สี่ รอบแล้วครับ ก็รอด รอดเยอะมากๆครับ นี่คือรากของต้นตะไคร้หอม ย้ำนะครับว่าเป็นตะไคร้หอม Citronella grass ไม่ใช่ตะไคร้บ้าน lemongrass นะครับ เอา ต้นตะไคร้หอมเนี่ย เขาไม่ได้ไล่ยุงนะครับ เราต้องนำใบไปสกัดเป็นน้ำมันหอมระเหยเสียก่อน น้ำมันหอมระเหยจึงจะไล่ยุง มีหลายท่านเข้าใจผิดครับว่านึกว่าปลูกไว้ใกล้ๆบ้านแล้วยุงหนี ไม่ใช่นะครับ ยุงเขาไม่ชอบกลิ่นของน้ำมันหอมระเหย วิธีการง่ายๆ คือหากเราไม่สกัดก็นำใบนี้ครับไปหั่นหั่นหั่นสับๆใส่ตะกร้าไว้ก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าปลูกข้างบ้านเฉยๆเนี่ยตะไคร้หอมไม่ได้ไล่ยุงนะครับ อันนี้มีคนก็จะผิดเยอะมากครับ แล้วก็ต้นไม้เกือบทุกชนิดนะครับ ไม่ได้ไล่ยุงครับ ไม่ว่าเป็นต้นอะไรก็ตาม เขาจะต้องมีกลิ่นออกมาด้วย จึงจะทำให้เกิดการไล่ยุงได้ โอเคครับ และนี่คือข้อที่แปด ภาพล่าสุดที่ผมถ่ายเมื่อ ปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับ เนี่ยคืออายุ หก เดือนหลังจากที่เราปลูกทิ้งลงแปลง ต้องบอกว่าครับว่าผมรดน้ำน้อยมากๆ เพราะว่าฝนในปีนี้นะครับ ค่อนข้างจะต่อเนื่องและยาวนาน แค่ฝนทิ้งช่วง ผมก็มารดน้ำให้เขาครั้งหนึ่ง แต่สิ่งที่ต้องทำข้อที่แปด คือเราต้องมา ถางหญ้าออกบ้างนะครับ เนี่ยมีหญ้าขึ้นมาระดับหนึ่งในปีแรกครับต้องถางหญ้า แล้วก็ตัวเทปน้ำพุ่งเนี่ยก็ยังใช้การได้ดี หกเจ็ด เดือนที่ผ่านมาเทปน้ำพุ่งที่ผมใช้ไว้เนี่ยคิดว่าคงใช้ได้ดีตลอดจนอายุครบหนึ่งปีเลยนะครับ ดังนั้นครับ ถางหญ้าให้เขาบ้างในช่วงปีแรกโดยเฉพาะนะครับ สาม เดือนครั้งหนึ่ง หรือไม่ก็ สี่ เดือนครั้งหนึ่งนะครับ มาดูหญ้าให้เขาหน่อย เป็นต้นไม้ที่ไม่ค่อยกลัวหญ้าอยู่แล้วครับ แต่อย่างไรก็ตามไม่ควรจะให้หญ้าขึ้น รกหรือต้นใหญ่เกินไป นี่คือเทคนิคข้อที่แปดนะครับ ทั้งสวนตอนนี้เนี่ยถือว่าเติบโตดีเลยครับ ต้นไม้ ต้นตะไคร้หอมที่ปลูกในฤดูกาลนี้ของไร่ห้าดาว หก เดือนผ่านไปถือว่าน่าชื่นใจครับ ในปีหน้าคงได้เก็บเกี่ยว เพราะว่าเรายังมีไม่เพียงพออยู่ นี่ครับ เราต้นจากต้นไม้มีมะม่วงด้วยครับ นี่ผมก็ต้องเอาออกนะครับ ถ้ามีต้นไม้พวก ไม้ที่มันขนาดใหญ่หรือไม้หนามเนี่ยก็ต้อง ถอนนะครับ ถอนหรือถางออกบ้าง เพื่อให้ไม่มารบกวนต้นตะไคร้หอม ดังนั้นนะครับ อย่าปล่อยทิ้งนะครับ ต้องอายุอย่างน้อยๆครับปีครึ่งหรือสองปีเนี่ยก็จะไม่กลัวหญ้าเลยครับ แต่ถ้าเกิดในช่วงปีแรกๆ ต้อง ดูแลต้นไม้เขาด้วยนะ ต้นหญ้าเขาด้วย และข้อที่เก้าครับ ปุ๋ยที่ใช้ตะไคร้หอมเป็นพืชใบ พืชใบทุกชนิดต้องการปุ๋ยไนโตรเจน ดังนั้นครับ ที่ไร่ห้าดาวเราจึงใช้ปุ๋ยคอกครับ ปุ๋ยมูลวัวนี่แหละ แล้วก็ปุ๋ยที่เกิดจากใบไม้ทั้งหมดครับ พวกหญ้า หญ้าเป็นของมีค่าเหมือนที่ผมเคยนำวิดีโอมาให้ชมใน TikTok ด้วยครับ เดี๋ยววันหลังจะทำให้ดูว่าหญ้านี่มีค่ามากๆ นำหญ้านำฟางข้าว แล้วก็ ตัวปุ๋ยคอกเนี่ยครับมา ผสมกันเป็นปุ๋ยที่ใช้สำหรับให้ต้นตะไคร้หอม ต้นตะไคร้หอมย้ำนะก็เป็นไม้ที่ต้องการดูแลใบ ดังนั้นไนโตรเจน ก็คือในขี้วัวนี่แหละครับ ขี้วัวขี้ควายนี่แหละ มูลวัวมูลควายนี่แหละครับ เป็นปุ๋ยชั้นดี ถ้าไม่มีก็หญ้าอย่าทิ้ง เหมือนที่ผมเคยบอกครับว่าหญ้าเนี่ยเป็นของดี ที่ไร่ห้าดาวจะมีหญ้ารกได้เยอะมาก แล้วก็หลังจากนั้นก็จะฟันลงมากองทับกันเป็นปุ๋ยให้กับต้นตะไคร้หอม นี่คือข้อที่เก้านะครับ คงได้เป็นไอเดียว่า เก้า ข้อแล้ว และมาดูครับ ข้อสุดท้ายคือข้อที่สิบ เมื่อเราปลูกได้อายุ หนึ่ง ปีขึ้นไป และแต่ว่าความสมบูรณ์ของต้นนะครับ เราก็จะเริ่มแปรรูปที่ไร่ห้าดาวเราแปรรูปเองครับ โดยการนำใบย้ำว่าส่วนใบเท่านั้นที่เป็นส่วนที่มีน้ำมันหอมระเหย และจะไล่ยุงต่อเมื่อคุณสับออกมาให้ให้มีกลิ่นหรือนำไปสกัดนะครับ ไม่ใช่ว่าเอาใบเนี่ยปลูกข้างๆข้างๆบ้านบอกว่าตะไคร้หอมไล่ยุงอันนั้นไม่ใช่นะครับ อย่าเข้าใจผิดครับ น้ำมันหอมระเหยที่อยู่ในใบจะต้องได้รับการสกัดออกมา หรือทำให้มันเขาเรียกว่าอะไรครับ มีกลิ่นออกมาโดยการสับโดยการทุบใส่ตะกร้าไว้ใกล้ๆกับที่เราพักหรือที่เราเอนหลังนั่งเล่นก็ได้ จึงจะไล่ยุงได้ ส่วนใบมีความคมดังนั้นควรใส่ถุงมือให้เรียบร้อย นี่คือเราม้วนเพื่อจะนำเข้าไปกลั่นในเครื่องกลั่นที่ไร่ห้าดาวเราผลิตเอง ผมเคยมีนำวิดีโอให้ชมแล้วนะครับ ลองหาดูได้ครับในวิดีโอเก่าๆ การสกัดน้ำมันหอมระเหยตะไคร้หอม ข้อนี้คือข้อที่สิบของการปลูกตะไคร้หอม แล้วก็ข้อที่สิบครับ แถมอีกข้อหนึ่งเลยครับว่าเมื่อเราปลูกอายุครบหนึ่งปีหรือปีครึ่งเนี่ยจะเริ่มเก็บเกี่ยวได้ดูความสมบูรณ์นะครับ และจุดเด่นคือนี่ครับผมเพิ่งเก็บเกี่ยวไปได้เดือนเดียวครับ ใบใหม่ก็ แตกออกมาอย่างสวยงามเลยครับ สามถึงสี่ เดือนเราก็เก็บเกี่ยวได้หนึ่งครั้ง นี่คือจุดดีครับ เหมือนกับเราปลูกทิ้งไว้เหมือนข้าวเลย แต่เราปลูกได้ยาวนานถึง สาม ปี แต่ไม่ควรเกิน สี่ ปีนะครับ เพราะว่าต้นมันจะเริ่มเบียดกันแล้วก็เริ่มเน่าตายไป ฉะนั้นทุกๆ สี่ เดือนหลังจากอายุ หนึ่ง ปีขึ้นไปนะครับ ถ้าสมบูรณ์ก็เริ่มเก็บเกี่ยวได้ สี่ เดือนเก็บเกี่ยวไปกัน เป็นน้ำมันหอมระเหยอีกครั้งหนึ่ง นี่คือ สิบ ข้อของการปลูกตะไคร้หอมไล่ยุงครับ Rai5Dao ต้องขอขอบพระคุณทุกวิว ไลค์ Subscribe ทุกคอมเมนต์ ทั้งทางโซเชียลในทุกช่องทางนะครับ ติดต่อเราได้ผ่านโซเชียล แอท Rai5Dao อย่าลืม A วงกลมนะครับ คำว่า แอท สำคัญมากๆครับ โดยเฉพาะทาง ไลน์ แล้วก็ลูกค้าที่ซื้อสินค้าทุกชนิดนะครับ จะได้รับเข้ากลุ่มคลังความรู้ ส่วนการรับชมวิดีโอสามารถดูที่รูปดาว สีต่างๆได้ครับ จะมีแบ่งหมวดหมู่ไว้อย่างชัดเจน ท่านที่ต้องการความรู้ที่เข้มข้นขึ้นกว่านั้นนะครับ สามารถมาอบรมได้ที่ Rai5Dao กรณีนี้ติดต่อได้โดยตรงที่ผมนะครับ ทางโซเชียลต่างๆได้เลย ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ ขอบคุณมากครับ จาก Rai5Dao